สวัสดีครับ ผมจะมาสอน การเพาะหางกระรอกแบบง่ายๆนะครับ บ้านผมเรียกหางกระรอกนะครับ ที่อื่นอาจจะเรียกช้องนางคลีนะครับ ง่ายๆครับ ผมจะเอา เศษต้นกระเช้าธิดาสับ มาครับแล้วก็มาใส่ในตะกร้าแบบนี้นะครับ นี่ครับตะกร้าแบบนี้ครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆครับ แล้วก็จัดเรียงให้มันเรียบๆ เรียบเรียบเรียบ เรียบเรียบง่ายๆครับนี่ครับ แล้วเราก็ทำการนี่ครับ จับ ไม้หางกระรอกของเรานะครับนี่ครับผมเรียกหางกระรอกนะครับ ที่ที่อื่นอาจจะเรียกช้องนางคลีนะครับ จับวางให้มันเป็นระบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จับเรียง นะครับ นี่สังเกตว่ามันเคยมีรากมาก่อนครับผมเพราะผมเคยเพาะมาก่อนแล้วนะครับ ประมาณสองสามเดือนครับแต่ผมไม่ค่อยได้ดูแลรดน้ำครับ ทำให้รากมันฝ่อ มาทำ ทำให้ดูนะครับ วาง ทำการวางไว้นี่ครับแล้วก็จับ มันมาวางไว้ แล้วก็เรียงแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ต้นก็ยังอยู่เขียวนะครับ ไม่ต้องใช้ถุงทุนอากาศอะไรทั้งสิ้นนะครับ สักพักเดี๋ยวเขาจะงอกรากมาเองนะครับ แต่ข้อสำคัญต้องขยันรดน้ำนะครับหัวใจหลัก ทำได้หมดนะครับพวก อันนี้เขาเรียกบ้านผมเรียก ช้องนางคลีวะเนี่ย ผมจำไม่ได้ พวกนี้ก็ทำได้นะผมเคยทำอยู่นะครับงอกเหมือนกันนะครับ นะครับ แต่ผมไม่ชอบเพาะครับผมชอบแยกมากกว่า มันใช้เวลานานเลี้ยงนาน ครับขอบคุณครับ